เขาไม่ได้หาเขาโอนเงินไปแล้วก็เอาตัวเอานักร้องมาแทนคืออาจารย์วิทยาแล้วก็สามสี่คน
รูปเดียวรูปเดียวรูปเดียวขอรูปเดียว
แล้วรุ่งขึ้นปีผมก็เอามามาทดแทนคือ
หนูหนูเถิบมาอีกเถิบมาอีก
โจนาคิตตี้จะจำได้แล้วอ่าอ่าแล้วก็มานะครับทาง
มันไม่เห็น เออมาพี่โอเคโอเค
ขอย้อน
โอเคครับหนึ่งนัดเข้าเอาหน้าเข้ามาอีกนัดไกลหนึ่งสองสาม
ความหลังนิดนึงนะครับ ว่ามา เดวิดอินที
อีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
นะครับเดวิดทีก็มา อ่านะครับ
กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
หญิงยุติการ
ไปไปหนีหนี
ยุติการแล้วก็มา หญิงที่การแล้วก็มา ตั๊กแตนชลดาไผ่พงศธรนะครับไผ่พงศธรปีนั้นนะไผ่พงศธรที่มาในปีห้าสี่แล้วผมก็หยุดไปเลย นะครับเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาเป็นผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักบกแล้วนะตอนนั้นหยุดไปแปดปีหยุดไปเก้าปีผมมาเริ่ม เอาหญิงที่การมาอีกทีหาใครไม่ได้นะครับว่า จำได้เมื่อปีหกสี่ปีหกสี่ตอนเลือกตั้งเสร็จก็เอาหญิงที่การมาแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็หานักร้องไม่ได้ก็เลยเอา ระวงย้อนยุคจากโคราชมาก็มาเต้นออกกำลังกายกันนะครับก็คนมาเยอะอย่างนี้แล้วก็ถามบางคนก็บอกนายกเอามาเอาระวงย้อนยุคมาอีกบอก เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูอาจจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย แต่ฝ่ายความจริงเนี่ยนะครับปีที่แล้วนะผมก็จะเอาเนี่ยมา อ่า ครับ อ่าอาจารย์ <laughs> คนนี้ลืมชื่อชื่อ ไรอันกลัวตายแล้วจะบอกครับถ้าเอาไรอันมาก็ไม่ หาไม่ได้ก็เลยเอาวงย้อนยุคมาแล้วก็ปีนี้ก็พอดีวันนี้เขาว่าง เขาว่างวันนี้วันเดียวเนี่ย เห็นประสนบอกวิ่งว่างวันนี้วันเดียวหน่อยเอาว่างวันเดียวก็เอามาแล้ว
ไรอันไม่ว่างเสาร์อาทิตย์เลยนะครับคิวเต็มหมดเลยนะฮะ
เออเพราะว่าเพราะว่าทางทางพระอาจารย์ก็อยากจะจัดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ผมบอกว่ามันไม่ได้แล้วตอนนี้นักร้องเต็มอ่าเพราะว่าโควิด หายแล้วจางแล้วก็ นักร้องนี่ได้เลย คิวมาหมดมันมีคนแต่พูดไปแล้วก็ทุกคนก็คงได้ยินที่ผมพูดหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวจะ พอปีใหม่เนี่ยก็จะหายแล้วนะครับเพราะว่า แต่วันนี้ยังไม่พูดนะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีปีหน้าเจอกันแน่ปีหน้าผมก็ต้องต้องขึ้นมา พูดบนเวทีเพื่อนะครับมา พูดนะครับพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับตราบใดที่ร่างกายยังแข็งแรง นะครับถ้าร่างกายยังแข็งแรงอย่างนี้ก็จะยังไปได้อีกครับอีกพักหนึ่งถ้าร่างกาย ไม่แข็งแรงมันครับกำลังใจกำลังใจ นะครับกำลังกาย ปัจจัย ถ้าถ้าคือถ้าขาด สามสามอย่างนี้มันก็ไปไม่ได้แล้วครับกำลังใจ กำลังใจกำลังกาย ปัจจัยนะครับกำลังใจถ้าไม่มีคนสนับสนุนไม่มีอะไรก็มันก็ต้อง ต้องพักต้องหยุดนะครับ กำลังกายก็ไม่แข็งแรงก็ก็ไปไม่ได้แล้วนะครับไปไม่ได้แล้วก็ต้องเอ่อพักผ่อนอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่มีกำลังก็ไปไม่ไหว แล้วก็ปัจจัย ปัจจัยนี่อันนี้สำคัญมากเลยนะ ไม่มีปัจจัยเนี่ย มันก็ไม่มีแบบนี้แล้วมันไปไม่ได้เพราะปัจจัยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากปัจจัยเนี่ยสำคัญสามสิ่งอย่างนี้นะที่ผมพูดเนี่ยแล้วมันแล้วท่านลองไปติดตองดูมันก็จะนะครับมันก็ เอ่อเป็นจริงนะครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะขอขอบคุณก็ นะครับก็ สมนาคุณหรืออะไรก็มอบนะครับนักร้องไรอันในวันนี้ให้ท่านนะครับรับชมและรับฟังใน ผลงานของเขา นะครับแล้วก็ ขอให้ท่านนะครับทุกคนนะครับที่มา วันนี้เราปิดทองหลวงพ่อแก้วย่างเนี่ยมานั่งเนี่ยไปปิดทองหลวงพ่อแก้ว <laughs> ก็ขอให้นะครับ ร้านค้าทุกคนนะครับมาขายของตำบลวัดที่วัดสำนักกระบอกแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยขายดีขายดิบขายดีถ้าลงทุนแล้วนะครับก็อยากอยากจะให้ให้ให้ท่านขายดีเกือบทุกร้านทุกคนก็เป็นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับที่ที่นี่นะนะครับผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าจะทำงานอะไรก็ดีไปหมดนะครับว่าคนเยอะคนเยอะ คนให้ความนับถือหลวงพ่อแก้วนะครับโดยเฉพาะที่ผมนับถือมากที่สุดก็คือพระครูประสาทธรรมคุณ นะครับท่านเป็นเอ่อเป็นพระที่นะครับผมให้ความนับถือแล้วท่านก็ สั่งสอนผมมานะครับมีของก็ให้ผมติดตัวนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยัง ยังยังอยู่ติดตัวผมนะครับ ก็ไม่บอกว่าท่านอะไรให้ของอะไรผมทุกทุกท่านก็คงอาจจะทราบแล้วมันก็ดีนะครับ ครับวันนี้ก็ ครับก็ ไม่รบกวนเวลาแล้วนะครับไม่รบกวนเวลาแล้วก็มากระซิบแล้ว ครับครับก็ขออวยพรคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้นะครับตลอดจนหลวงพ่อแก้ววัดราชวิหารที่มงคลได้โปรดบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสำนักกระบอกและตำบลใกล้เคียงทุกท่านจงประสบสุขแต่ความโชคดีตลอดไปนะครับแล้วก็ขออวยพรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่นี้อีกไม่กี่วันทุกสัปดาห์ก็จะหมดแล้วขอให้ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรง นะครับ ร่ำรวยเงินทุกคนต่อจากนี้ก็เป็นการเสียเวลาครับขอเชิญพบกับนะครับไรอัน กาดบัณฑิตครั
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกสมยศด้วยนะครับ
บ โอ้ตบมือหน่อยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ